วันนี้นะครับก็จะมีการรีวิวนะครับ ทุเรียน พันธุ์ดั้งเดิมของไทยเรานะครับ อยู่2สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ พันธุ์ดั้งเดิมเลยนะครับ ฝั่งนี้จะกบชายน้ำนะครับ อันนี้คือทองย้อยฉัตรนะครับ ซึ่งลักษณะของทั้งสองพันธุ์นี้เนี่ยก็มีความแตกต่างกัน กบชายน้ำเนี่ยลูกเขาจะกลมๆนะครับ แล้วก็หนามละเอียดแหลมเหมือนปลาปักเป้านะครับ สีเนื้อนะครับก็จะมีความสีออกส้มกว่านะครับ แล้วก็มีความสีจัดกว่านะครับ texture ของเนื้อเขาก็จะ นิ่มนะครับ นิ่มกว่านะครับ ส่วนทองย้อยฉัตรนี่นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่ได้รับความนิยมในอดีต รูปทรงเขาก็จะคล้ายๆหมอนทองนะครับ มีความใหญ่นะครับ หนามคล้ายหมอนทองมากนะครับ แต่สีเขาก็จะมีความสีทองสวยนะครับ แล้วก็ ลักษณะเนื้อเนี่ยคล้ายคลึงกับหมอนทองเลยนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาชิมนะครับว่าในแต่ละตัวเนี่ยรสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ถ้าให้ดูเนื้อเนี่ยผมขอเริ่มจากทองย้อยฉัตรก่อนนะครับ ตัวนี้ดูแล้วเม็ดก็จะลีบนะครับ เนื้อค่อนข้างจะเนียนละเอียดนะครับนี่ กลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ หอมไม่แรงนะครับ มีความหวานครีมมี่แล้วก็มันเยอะมากนะครับ เนื้อจะเนียนเนียนกว่าหมอนทองนะครับ แล้วก็นิ่มกว่าหมอนทองด้วย ลูกนี้ปลิงเพิ่งหลุดนะครับ คือ texture ทุเรียน ไทยโบราณส่วนใหญ่แล้วพอสุกแล้วเขาก็จะนิ่มอยู่แล้วนะครับ มีความกรอบนอกนุ่มในนะครับด้านในนุ่มมากนะครับ เม็ดลีบนะครับ เป็นเม็ดตาย น่าจะเม็ดตายเกือบหมดเลยนะครับ ลูกนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ3 โล ประมาณ3 โลนะครับ มันอร่อย เนียน กลิ่นไม่แรง กลิ่นอ่อนกว่าหมอนนะครับ แต่ก็มีความ texture ของความกรอบนอกนะครับ ด้านในนุ่มและนิ่มและเละนะครับ แต่ด้านนอกกรอบ ลูกนี้เปลือกบางมากนะครับ ทั้งสองลูกละเปลือกบางหมดนะครับ ถัดมาเดี๋ยวจะชิมกบชายน้ำนะครับ เขามีความหอมละมุนมีกลิ่นดอกไม้มากกว่านะครับ กลิ่นหอมกว่า หอมกว่าทองยอดฉัตรนะครับ เม็ดลีบเหมือนกันนะครับ เนื้อสีส้มนะครับ ก็มีความหวานมันนะครับ สองตัวนี้ก็กลิ่น จะไม่โดดเด่น เท่ากับพวก จันสามนะครับ หรือพวก โอชีมูซันคิงหรือพวกสาลิกา สองพันนี้ถ้าคนที่ไม่ชอบกินทุเรียนน่าจะทานได้เพราะเขาจะกลิ่นหอมละเลื่อละเลื่อนะครับ มีกลิ่นหอมดอกไม้สูงกว่า อันนี้มันมาก กบใช้น้ำมันมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง อีกสองตัวทุเรียนที่น่าสนใจในการเพาะปลูก นะครับ นี่เนื้อสวยเนื้อแห้งดีนะครับ สีสวยมากนะครับ ถ้าคนไม่ชอบหวานสองพันนี้แนะนำนะครับไม่ได้หวานจัด ไม่ได้หวานจัดเหมือนพวก หลงลับแล นะครับ แล้วก็ไม่หวานจัดเท่ากับพวกจันทบุรีต่างๆซึ่งค่อนข้างจะหวานนะครับเพราะนั้น อันนี้ถือว่าดีนะครับสองตัวนี้ อร่อยหอม นะครับรสชาติไม่จัด ไม่ได้จัดจ้านออกไปทางมันมากกว่านะครับแล้วก็มีกลิ่นที่ละมุนนะครับ ก็เป็นอีกสองสายพันธุ์ทุเรียนพันธุ์ดั้งเดิมของไทยเราแต่โบราณนะครับกบชายน้ำและทองย้อยฉัตรนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกสองสายพันธุ์ทุเรียนที่น่าสนใจ จริงๆวันนี้ถ้าเกิดคนได้ลองชิมทุเรียนพันธุ์ไทยดั้งเดิม พันธุ์ไทยยุคก่อนเนี่ยนะครับที่เราเพาะปลูกกันในสมัยโบราณโบราณที่เกิดจากกระบวนการ ทานเมล็ดแล้วลูกเม็ดไหนอร่อยต้นลูกไหนอร่อยก็โยน ให้เกิดพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้สายพันธุ์ทุเรียนเราหลากหลายมากขึ้นแต่เมื่อผ่านไปเราไปโฟกัสกันเรื่องการส่งออกก็จะไปโฟกัสกันที่หมอนทองชะนีนกหยิบนะครับ ซึ่งทำให้สายพันธุ์ดั้งเดิมเหล่านี้หายไป ผมมั่นใจนะครับว่าถ้าเกิด ชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยได้ลองชิมสายพันธุ์ที่เป็น rare item เหล่านี้ของไทยนะครับ ไม่แพ้โอชีไม่แพ้มูซันคิงแน่นอนนะครับและมีความหลากหลายมากกว่า ทั้งเรื่องของ texture รสชาติกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์กว่านะครับมีความแปลกใหม่มีความ ลงตัวในแบบของเขานะครับ มีทั้งกลิ่นที่เป็นหอมโทนดอกไม้โทนกระดังงา กลิ่นที่มีความหอมพิเศษนะครับ ซึ่งของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ทุเรียนไทยดีที่สุดในโลกก็พูดได้นะวันนี้ กล้าการันตีนะครับ ว่าทุเรียนของเราดีที่สุดในโลกนะครับ และถ้าหากได้รับการอนุรักษ์สายพันธุ์เหล่านี้ให้กลับมาและปลูกให้มากขึ้นไปทำตลาดมากขึ้นในอนาคตเนี่ย อนาคตของทุเรียนไทยก็ยังมั่นใจว่าสดใสต่อไปได้อีกระยะยาวนะครับ